มาเร็ว
อืม นี่คืออะไร แสงแบบ นี่มาก มึงอย่าไปตีเขา
ทำไม
เขาเจ็บ
เฮ้ยปะกุ้งเนี่ยเขาสร้าง
นี่เรามากินข้าวในสวน
ปะกุ้งเนี่ยเมื่อวานหนูตีเขาไป
เออ เจ็บไง
แล้วทีนี้เขามาเขา สร้างทับนะคะ
อืม
พบกับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ ไว้อยู่เองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวถ้ำ
ทำอะไรไหน
นี่ถ้ำไม่ใช่ถ้ำ มันก็คือภูเขาเอง แม่เขาเรียกว่าอะไรนะเต็นท์
แคมปิ้ง
นะฮะ ในวันนี้นะคะเราก็ มาด้วยกันอย่างมีความสุขอันนี้คือเราพวกเราสร้างเองเลยไม่ได้ไปซื้อเลย
ใช่ ทำไงมั่ง
เขาดูลักษณะให้เรานะคะเจาะรูตรงนี้ใส่ไม้ แล้วก็มาปองทำแบบนี้แล้วก็ใช้ อันนี้มาเราใช้ผูกใช้ผ้านะคะอันนี้เราใช้เป็นสอง ลักษณะนะคะตอนแรกมันเป็น
สองชั้น
ใช่ตอน
มันใหญ่ไง
ไม่ตอนแรกมันเป็นลายแบบนี้นะคะแต่ป้ากุ้งบอกว่ามันไม่สวยนะคะก็เลย ใช้ลายแบบนี้ แต่มันจะมีรู้สึกขาดนะคะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก ซึ่งข้างหลังก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะและนี่เราก็ใช้พอเราเจาะรูตรงนี้เราก็เอามาเทียบกับไม้ให้ใช้อะไรเนี่ย กุ้ง
ใส่รัด
ใส่ละกุ้งอะ
เคเบิลไท
ใส่ละกุ้งนะคะ
รัดกุ้งอะไร
ใส่ละกุ้ง เขาเรียกว่าใส่ละกุ้งดูไม่ใช่หรอ
อ่ะ
ใส่ละกุ้ง
ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาได้ไหม
ใช่ ใส่ละกุ้งที่ร้านเรา
เรา ยินดีต้อนรับนะ
แต่เราขายแบบบ้านๆนะคะจะไม่
ขายอะไรไม่ได้ขาย
เราขายบ้านๆสั่งอะไรเอาอะไร
โอเค
เราออนไลน์
ออนไลน์
และทีนี้นะคะเราก็ใช้ไม้มาแบบนี้ มันก็จะมีทั้งหมด มีข้างหลังอีก3ไม้นะคะ
นี่คือใครเนี่ย
อันนี้คือน้องหมาน้องน้องน้องชอบไปเจอน้อง
อ๋อข้างหลังจะตอกไอ้นี่ไว้ ดู น้อง
โอ้ยกล้อง
<laughs>
ฉันพูดเสียงแหบไป
ฉันเพิ่งเสียงแหบเพราะฉันไม่ค่อยสบายนะคะ
จริงๆเป็นโควิด
เออ <laughs> โควิดแล้วก็เลยต้องมาอยู่ในสวน
แต่ความจริงป้ากุ้งมีภูมิต้านทานก็เลยสามารถ
<laughs> อยู่ด้วยกันได้
ใช่
ถ้าเกิดว่า
แล้วอย่างฉันไม่ได้อยู่บ้านจริงๆของฉัน
อืม
แล้วก็อยู่กับหมาน้อยตัวนี้
อืม
นางชื่อว่าดัว
โอเค ตรงนี้แสงตอนเย็นนะคะ ดูดิ
ใช่ใช่
สวยไหม
อันนี้ใครอยากจะทำก็ทำเองได้นะซื้อได้
ซื้อมาได้
ซื้อเนี่ยคุ้มไหม
เนี่ย พื้นที่ตรงนี้ยังมี ยังมีมากางได้นะเนี่ย
จริงๆนะ จริงๆนะนี่คือกองใบไม้ที่เราสะสมไว้นาน
หนึ่ง
ไม่เรากำลังทำไอ้นี่ หนูดวงกัดไม้ไหม เราไม่กัด
โอเค
เอากัดเฉยเลย
น้อง
หมาโชว์ บ๊ายบายนะคะ แล้วดูหมาดิ อย่าลืมกดติดตามกด
เดี๋ยว
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย